สำนวนสำเร็จรูปที่เซไตมักจะแนะนำให้มือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นจำไปใช้ให้ได้นะคะคืออะไรนะคะ ก็คือกลุ่มของประโยคที่มันเป็นรูปแบบตายตัวเนาะก็คือมีวิธีการพูดที่ตายตัวอยู่แล้วนะยกตัวอย่างเช่น ประโยคทักทายเนาะสำนวนในการทักทายเช้ากลางวันเย็นนะคะ มันก็จะมีวิธีการพูดที่เหมือนกัน หมายถึงว่าเวลาเช้าก็ต้องพูดแบบนี้แบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะท่องจำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ คือเอาง่ายๆนะไม่ว่าใครก็จะใช้ประโยคนั้นเหมือนเรานั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นสำนวนอื่นๆ ที่บางทีมันอาจจะไม่มีในภาษาไทยเนาะยกตัวอย่างเช่นสำนวนเวลาที่เราจะออกจากบ้าน ภาษาญี่ปุ่นก็จะบอกว่าอิเตคิมัสแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นประโยคกลุ่มนี้เซมองว่าบางทีเราไม่ต้องไปจำมันว่ามันแปลว่าอะไร เพราะบางทีในภาษาไทยมันไม่มีเนาะจะออกไปแล้วนะเงี้ยปกติเราก็ไม่พูดปะเออไปละอาจจะเป็นประมาณนั้น ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้แปลแบบตรงๆอะไรขนาดนั้น แต่ให้เราจำในเรื่องของฉากและเหตุการณ์ว่ามันใช้ตอนไหน แล้วก็ feeling แบบไหนแบบนี้ก็พอนะคะ หรืออีกประโยคนึงที่เราเห็นบ่อยๆในอนิเมะหรือว่าในโดราม่าญี่ปุ่นก็คือ ก่อนที่เขาจะทานอาหารเขาจะมีการพูดว่าอิตาดากิมัสแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะแปลว่าจะกินแล้วนะอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งเอาเข้าจริงในภาษาไทยเราไม่มีวัฒนธรรมการพูดก่อนรับประทานอาหารถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประโยคพวกนี้ที่เป็นสำนวนสำเร็จรูปเนาะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปจำความหมายมัน แต่ให้จำว่าอ๋อมันใช้ตอนที่กำลังจะกินข้าว ก่อนกินข้าวใช้แบบนี้นะ หรือว่าเฮ้ยกินข้าวเสร็จแล้วเขาจะพูดประโยคนี้เว้ยแบบนี้นะคะจำแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ประโยคพวกนี้ส่วนใหญ่มันสำเร็จรูปก็คือมันพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะใครพูดก็ตามเจแต่ก็เลยเรียกเขาว่าสำนวนสำเร็จรูปนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยอยากให้ท่องจำนะคะ ในเรื่องของสำนวนสำเร็จรูปเยอะๆนะ น่าจะมีประมาณ 200-300 ประโยคนะ ถ้าเราสามารถจำได้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าพูดได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วอาจจะไปเสริมคำศัพท์ หรือว่าเสริมในเรื่องของประโยคถามคำถามเล็กๆน้อยๆนะ ก็จะทำให้เราสนทนาแบบง่ายๆได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน